สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ท่านจะพบกับความหลอนเปล่าเปลี่ยววังเวงวิเวกวังเวงฟังดูไม่น่ารับชมเลยใช่ไหมครับแต่ไปชมกันเถอะครับคลิปนี้จะเป็นการนำเสนออันดับเมืองร้างที่หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่จริงบนโลกใบนี้นะครับเอาละครับพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า Abandoned City and Community of โอฬารโดเออ เมืองแห่งนี้นะครับถูกปล่อยทิ้งร้างเพราะพิษจากสงครามนะครับเป็นความโหดร้ายเลยนะครับผมจากคำบอกเล่าของทหารเยอรมันรายหนึ่งนะครับว่าได้มีการสังหารหมู่เด็กๆและผู้หญิงที่ถูกต้อนเข้าไปในโบสถ์นะครับผมและก็ถูกเผาทั้งเป็นเลยนะครับในส่วนของผู้ชายก็ถูกยิงขาเพื่อให้ตายอย่างช้าๆในโรงนาปัจจุบันซากของเมืองเก่ายังคงมีให้เห็นถึงความทรงจำอันโหดร้ายของชาวเมืองอยู่เลยนะครับฮาชิมะ เกาะฮาชิมะประเทศญี่ปุ่นวันนี้เป็นเกาะร้างที่ไม่มีใครอาศัยแต่ในระหว่างปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นเกาะที่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นเลยนะครับคือ แปดร้อยสามสิบห้า คนต่อหนึ่งเฮกเตอร์กันเลยทีเดียวเกาะนี้ถูกซื้อโดยบริษัท mitsubishi เพื่อขุดถ่านหินแต่ด้วยความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจนะครับ mitsubishi จึงได้เลิกขุดถ่านหินเพราะน้ำมันเข้ามามีบทบาทในเศรษฐกิจมากขึ้นและได้ปิดเกาะนี้ไปในที่สุด Abandoned Town of Sentanya เมืองแห่งนี้ประสบกับปัญหาต่างๆมากมายนะครับเช่นกลุ่มควันกลุ่มแก๊สพวยพุ่งขึ้นมาบนพื้นผิวและน้ำก็ยังมีอุณหภูมิที่สูงผิดปกติอีกด้วยเลยทำให้ชาวเมืองค่อยๆอพยพออกไปจากในรูปนะครับเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีตปัจจุบันแทบจะเหลือแต่ความว่างเปล่ากันเลยนะครับยาชิมะ ยาชิมะเป็นเมืองร้างอีกเมืองหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นอยู่บนเขตพื้นที่ราบสูงของเกาะในขณะที่ญี่ปุ่นอยู่ในจุดสูงสุดของเศรษฐกิจนักลงทุนต่างพากันสร้างรีสอร์ทบนเกาะแห่งนี้รวมถึงร้านค้าร้านอาหารต่างๆมากมายแต่ในที่สุดก็มาถึงจุดพลิกผันเมื่อกลุ่มทุนล้มละลายเพราะไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้หมู่บ้านต่างๆรวมถึงร้านค้าต่างๆจึงถูกปิดตัวลงและทิ้งร้างเอาไว้แม้กระทั่งของในร้านค้าเฟอร์นิเจอร์แม้กระทั่งเศษซากต่างๆท่านผู้ชมเคยไปเที่ยวที่เมืองร้างหรือเมืองที่เปล่าเปลี่ยววังเวงที่ไหนกันมาบ้างครับเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาก่อนบ๊ายบาย